ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ
คือ
ภาษาธรรมภาษาใจ
เรามานึกถึง มาคิดถึงนึกถึงวิถีชีวิตของพระเราเนี่ย วิถีชีวิตของพระเรามีบ่มีหลายๆ ไม่มีอะไรมากมายเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพระ ที่มากมายเนี่ยก็เพราะว่า มาพูดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานการบริหารได้จัดการ มันไม่มากมายจาก ตามนิสัย ที่มันมากมายนั่นมากมายนี่ข่าวข่าวขึ้นมาตามโซเชียลเนี่ยเพราะมันมันเป็นไปตามนิสัย วินัยพระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นมา
พระภิกษุสองร้อยยี่สิบเจ็ดภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดสามเณร
เณรติด
สิบอย่างนี้เป็นต้น
บาสกอุบาสิกา อุโบสถศีลอุโบสถแปด ศีลเบญจศีลศีลเป็นปกติมิจศีลของชาวบ้านทั่วไปศีลห้า ก็เพื่อเป็นการเป็นตัวชี้บอกให้รู้ว่า ให้ชำระจิตใจตามนี้ ให้ระมัดระวังตามนี้ ที่ต้องการให้จิตใจมันสะอาดบริสุทธิ์ให้ระมัดระวังตามนี้นะ อะไรทำนองเนี้ย แต่ทีนี้มามาพูดถึงว่า เกี่ยวกับการเป็นอยู่จริงๆเนี่ย พูดการเป็นอยู่ของพระเนี่ย ถ้าอยู่ด้วยความรู้ความสำนึก ความละอายใจมีเทวธรรมเนี่ย มีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปเนี่ย แล้วก็ มีความศรัทธา ต่อคุณพระรัตนตรัยแล้วก็ปฏิบัติ เราศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วก็ เราก็นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะ เราก็ เราก็ทำตนตามนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้ ให้สำรวมอย่างเงี้ย สอนนะที่พระพุทธเจ้าสอนอันนี้ขึ้นมาเพราะมี เพราะมีพราหมณ์ตนหนึ่งที่อยู่ ถ้ำ คีรีบรรพตนะชื่อพราหมณ์สดที่พราหมณ์หรือพราหมณ์อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วตอนที่มีพระสารีบุตรอยู่ด้วย ถาม พระพุทธเจ้าว่า ช่าง ที่เขาก่อบ้านก่อเมืองเขาก่อตึกก่อเมืองอะไรต่างๆฐาน เจดีย์ต่างๆเขามีอิฐเป็นพื้นฐาน แต่พระภิกษุในพุทธศาสนาของพระองค์เนี่ย มีอะไรเป็นพื้นฐาน พราหมณ์ ไอ้ไม่ใช่พราหมณ์คนนี้ชื่อไอ้ มานพอะไรก็จำชื่อไม่ได้แล้ว พระพุทธเจ้าตอบว่า ภิกษุในพุทธศาสนาในพรหมจรรย์เนี่ย มีความสำรวมกายวาจาใจ เป็นพื้นฐาน อันนี้คือหลักๆนะทีนี้สิ่งที่มันจะต้องเจริญขึ้นมาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ได้พูดถึงว่าใจมันจะเจริญขึ้นมายังไงบ้างบางคนก็ คิดได้น้อยบางคนก็คิดได้มากบางคนก็มีปัญญาน้อยบางคนก็มีปัญญามาก บางคนก็มีสติน้อยบางคนก็มีสติมากบางคนก็มีสมาธิน้อยบางคนก็มีสมาธิมาก บางคนไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเลยก็อยู่ไปวันๆ พระพูดถึงพระเหล่านั้นเนี่ยพระเณร ทีนี้ก็กว้างไปถึงพุทธบริษัททั้งหลายญาติโยมชาวบ้านบางคนก็มีศรัทธา ศรัทธาพระเนี่ย บางคนไม่มีศรัทธาเลยนะ ไม่บางคนไม่มีศรัทธาเลย ศรัทธาพระเณรเนี่ยบางคนผมไม่ได้ศรัทธาเลยพระเณรก็มีเนี่ย เนี่ยเราเราเราพูดจากที่เราได้ดู ดูรายการต่างๆที่เขาทำใน YouTube อ่ะ บางคนบอกกล้าพูดออกมาแบบต่อสื่อโซเชียลเลยว่า ผมเนี่ย ฉันเนี่ย หรือว่าเราอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ ไม่มีความรู้สึกกับศรัทธาพระภิกษุสามเณรเลย แล้วก็ไม่มีความศรัทธาเรื่องการทำบุญตักบาตรถวายทานใส่บาตรพระสงฆ์เนี่ยไม่มีศรัทธาเลย ก็ เขาถูกถามคือว่าทำไมไม่มีศรัทธาแล้วอยู่ยังไงก็คืออยู่อย่างเงี้ยคือเราอยู่อิสระโดยอิสระภาพ โดยความคิดและการเป็นอยู่โดยสติปัญญาของตัวเองจากความรู้สึกตัวเองล้วนๆก็อยู่ไป แบบในตัวเราเป็นตัวของเราเป็นตัวเราเอง เราก็อยู่ไปเรื่อยๆของเราเองเรามีความเห็นอย่างนี้เราก็อยู่ไปอย่างนี้ ก็มี นี่คือ นี่คือ วิถีชีวิต สังสารวัฏกรรมของมนุษย์ของสัตว์โลกมันเป็นอย่างนี้ บางทีเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ยก็มีศรัทธาเหมือนกันไม่มีความรู้สึกว่าเชื่อเลย บางคนนะ บางที มาพูดถึงญาติโยมบางบางบ้านเมืองเนี่ย ไม่ชอบทำบุญตักบาตรไม่เข้าไม่เข้าวัดเลยบางวันวันพระนี่เงียบไม่มีพระไม่มีโยมเข้าวัดเข้าวาไม่ทำบุญตักบาตร ไม่ไม่มีเลยนะเป็นบางหมู่บ้าน โยมเข้าวัดทำบุญตักบาตรดีมากวันพระวันเพ็ญนี่โยม เข้าวัดวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำเข้าวัดสวดมนต์เข้าวัดทำบุญตักบาตรสมาทานศีลฟังเทศน์ฟังธรรม บางบ้านเนี่ย มากมากขึ้นไปกว่านั้นมีก็คือ นอกจากเข้าวัดทำบุญตักบาตรวันพระแล้วเนี่ย ยังมีไปสวดมนต์ทำวัดกับพระตอนเย็นทุกวัน ผมได้เห็นมาแล้วที่ บ้านข้าวสาร ถ้าจำไม่ผิดบ้านข้าวสาร อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร เราก็ไปอยู่กับเขาพักนึงนะ เอ๊ะโยมมาอะไรกันตอนเย็น เราทำให้เรานึกถึงภาพโบราณเลยท่านโอ คนสมัยโบราณ ตอนเย็นๆเนี่ย ทั้งคนเฒ่าคนแก่ตาย่ายายลูกหลาน ก็ตามย่ายายพ่อแม่เราไปในวัดไปที่หลังเราก็ยืนดู โยมมาอะไรกันนะก็เลยเลยแกล้งแกล้งถามโยมดูพอออกไม่ออกมาอย่างกัน เออก็มาสวดมนต์นี่แล้วอมอม สวดมนต์ สวดมนต์เย็นกับพระเนี่ยมาสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์กับพระเนี่ย เนี่ยพระวัดนั่นก็พาโยมปฏิบัติดีอีกเออมันก็เลยเป็นความเจริญทางจิตใจเป็นความเจริญทางด้าน เกี่ยวกับวัดวาศาสนา นี่เขาเรียกว่ามันมันอยู่ในขั้นสังคมที่เรียกว่าศรัทธาและจิตจริตนิสัยชีวิต ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีนี่แบบระดับมาตรฐานเลย เออเราเราก็ได้ข้อคิด พระเราได้ข้อคิดเออโยมอยู่บ้านอยู่เมืองทำงานมาทั้งวันเลย กลับมาบ้านก็มาทำอาบน้ำเสร็จหุงข้าวต้มแกงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลากันเสร็จ ยังไม่พอยังยังเดินเข้าวัดมามาสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดสวดมนต์กับพระอีกอ่ะ ทั้งที่ว่าทำงานทั้งวันน่ะ โยมนะ ทำงานทั้งวัน ทำกิจทั้งวันกลางตากแดดตากลมทั้งวัน ก้มหน้า หลังสู้หลังสู้สู้ฟ้าหน้าสู้ดินทั้งวันแต่กลับมาบ้านแล้วก็มา อาบน้ำทำกิจอะไรต่างๆ เกี่ยวกับลูกเมียในครอบครัวเขาเสร็จเขายังมีมีมีกำลัง ที่จะต้องเดินมาเข้าในวัดอีกเพื่อมาสวดมนต์ไหว้พระ มานั่งฟังพระเทศน์มานั่งสมาธิกับพระอีก อ่ามันสะท้อนเลยครับ สะท้อนเลยหลวงตาชัยท่านโอสะท้อนเลยผม ตรงนี้เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเออ เราเป็นพระนี่ เราทำไมไม่ทำให้ยิ่งกว่ามากกว่า ฆราวาสญาติโยม ขนาดโยมบ้านเนี่ยอันนี้บ้านชื่อบ้านข้าวสารนะแต่ผมจำบ่ผิดทางอำเภอบ้านผือนี่แหละ มีบ้านข้าวสารแล้วก็มีบ้าน เออ เออจำได้บ่ได้บ่ได้ละทุกๆหมู่บ้านเราเขตแล้วเนี่ย มันมันลืมหลงลืม นี่ มันก็เลยเล่าเอามาเล่าให้ หมู่คณะเราฟัง เราเป็นพระเนี่ย เรา เราต้องย้อนไปถามตัวเอง อย่างผมถามท่านอุว่า เราบวชมา เรามีความรู้สึกยังไงกับพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์ ท่านอุก็ตอบว่า มีศรัทธา มีศรัทธาและผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ย ในในองค์พระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสอนในพระสงฆ์ สาวกของพระองค์เนี่ยแล้วก็สมุติสงฆ์เนี่ยอย่างเรานี่เป็นสมุติสงฆ์ แต่พระสงฆ์จริงๆคือพระที่บรรลุธรรม โสดาปัตติมรรคเป็นต้นขึ้นไป นั่นคือสงฆ์แท้ๆแต่เราเนี่ย ถูกสมมุติให้นักบวชและเป็นนักบวชและเป็นนักบวชตาม ตามวินัยบัญญัติพุทธานุญาตของพระพุทธเจ้าบุคคลที่เข้ามาอยู่ในหัตถบาทนี้มาอยู่ในสังวาสแห่งสงฆ์บัญญัติเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกบุคคลเช่นนี้บุคคลที่เข้ามาอยู่ในพรหมจรรย์ที่พระองค์บัญญัติไว้เนี่ย พระพุทธเจ้าเรียกบุคคลเช่นนี้ว่าสมุติสงฆ์ เหมือนเขาเรียกพระเจ้าอยู่หัวว่าสมุติเทพ ทีนี้สมุติบัญญัติสมุติสงฆ์สมุติเทพ สมุติบัญญัติอะไรที่ยังอีกหลายๆอย่างที่เขาถูกเรียกว่าสมมุติ ในสมมุติก็ยังมีถูกสมมุติอีก เรานี่ถูกเรียกสมมุติสงฆ์ แต่ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถึงจะเป็นสมมุติสงฆ์เพราะมี เพราะมีพุทธบัญญัติเพราะมีพุทธวิธีที่พระพุทธเจ้าวางแบบไว้ให้แล้ว เราก็ต้องทำตามถึงจะเป็นสมมุติเราก็ต้องทำตามวินัยบัญญัตินั้น ทีนี้ พระเราเนี่ยอยู่หนึ่งรูป อยู่สองรูป อยู่สามรูป และเป็นคณะขึ้นไปเนี่ยเป็นสี่เป็นห้าขึ้นไปเนี่ยเป็นคณะสงฆ์แล้ว เมื่ออยู่รูปนึงเนี่ย มันยังมี ยังมีการรับผิดชอบ คือรับผิดชอบอะไรรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบตัวเองเกี่ยวกับการจะต้องหาอาหารกิน หาหาน้ำกิน มีเขาเรียกว่าดูแลตัวเอง ถ้าเราหาอาหารไม่ได้หาไม่มีน้ำกินไม่มีอาหารกินเนี่ย คือคำตอบ สำหรับชีวิตเราก็คือตาย ถ้าเราไม่มีน้ำกินไม่มีก็อาหารกินตาย นี่คือต้องไงทำไงเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ทีนี้ เมื่ออยู่สองรูปก็ต้องทำสัญญากัน พระพุทธเจ้าพระพุทธพระพุทธเจ้าบัญญัติเกี่ยวกับสองว่าถ้าสองรูปขึ้นไปเนี่ย ให้มาอธิษฐาน ต่อกันเช่นอธิษฐานอุโบสถบริสุทธิ์อุโบสถต่อกัน อ่าสองรูปบริสุทธิ์ต่อกัน สองสามสามรูปเป็นอธิษฐานอุโบสถต่อกันสี่รูปต้องสวด สี่รูปต้องสวดปฏิโมกข์ทีนี้ถ้าเราอยู่ สองสามรูปขึ้นไปเนี่ยมันต้องหมายถึงว่ามีอะไรต้องบอกกันแหละ อ่าถ้ามีมีอะไรสุขทุกข์ปัญหาหรือสงบสุขหรือ สงสัยอยากรู้อยากศึกษา หรือมีความสงสัยอยากรู้นั่นรู้นี่มันก็ต้องถามกัน เกี่ยวกับการปฏิบัติมั่งเกี่ยวกับการไปอยู่มั่งเกี่ยวกับการ สังคมเราที่อยู่ร่วมกันมั่งทำยังไงแบบไหน มันก็ต้องถามกันแล้วก็ต้องบอกกันละ ต้องบอกกัน ในขณะที่อยู่ร่วมกันแล้วปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุนั้นควรเมื่ออยู่ร่วมกันแล้วควรจะเคารพ ควรจะเคารพซึ่งกันและกัน อ่าเริ่มตั้งแต่เริ่มเคารพ สิทธิ ของหัวหน้าหัวหน้าสงฆ์ ที่ถูกเรียกว่าถูกที่ถูกบัญญัติว่าอาจารย์ และผู้เป็นอาจารย์ก็ต้องเคารพ ผู้ที่อยู่ร่วม มาขออยู่ด้วยพระพุทธเจ้าเรียกบุคคลนั้นว่าอันเตวาสิกบุคคล หรืออันเตวอันเตวาสิกภิกษุ แต่ อย่างท่านท่านโอบวชแต่หลวงพ่อวัดบ้านกลางเป็นสัตธิหาริกของหลวงพ่อบ้านกลางแต่เป็นอันเตวาสิกของผม ผู้ที่มาบวชอยู่นี่ก็คือเป็นอันเตวาสิกของผมผมผมเป็นเจ้าวัด ผมมีอันเตวาสิกคือพวกท่าน แต่แล้วแต่เป็นสัตธิหาริกของหลวงพ่ออุปัชฌาย์บ้านกลางหรือหลวงพ่อโพธิ์ทองอะไรก็แล้วแต่ เมื่อมาอยู่รวมกันปุ๊บเนี่ยสิ่งสิ่งที่สิ่งที่เราจะต้องรับรู้และต้องให้ความเชื่อถือก็คือเรื่องกฎระเบียบที่จะต้องปฏิบัติต่อกัน ไม่ใช่ว่าจะฝืนกฎระเบียบกันนะอยู่ด้วยกัน ทีนี้มามาพูดถึงวัดบางวัดเนี่ยมีกฎระเบียบบัญญัติไว้เขียนไว้เลย ภิกษุที่เข้ามาอยู่ในวัดนี้ ต้องประพฤติปฏิบัติตามกิจ ระเบียบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ภิกเอ่อเมื่อ เมื่อไปอยู่วัดนั้นเปลี่ยนระเบียบระเบียบไม่เหมือนกันก็มี แต่ถ้าพูดถึงระเบียบตามพุทธบัญญัติพุทธวินัยธรรมวินัยเหมือนกันเป๊ะเหมือนเดิมแต่ระเบียบการเป็นอยู่การปกครองการบริหารจะไม่เหมือนกัน ต่างกันไปบางวัดเนี่ยคือไม่มีระเบียบอะไรเลยปล่อยตามอัธยาศัย ให้อยู่ด้วยจิตใต้สำนึก อย่างวัดอะไรอยู่พิษโลกอ่ะที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังอ่ะ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยอ่ะ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อศรีอ่อน ผมก็จำชื่อวัดไม่ได้ อันนี้ท่านมีระเบียบว่าภิกษุที่มาอยู่ในวัดท่านเนี่ย ให้อยู่กุฏิ แบบนี้แบบนี้ ไม่ต้องทำวัดสวดมนต์ก็ได้ ไม่ต้อง แต่ไม่รับกิจนิมนต์ไม่ต้องทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นก็ได้ และก็ไม่มีกิจนิมนต์ แต่ถึงไม่มีการทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น มันมีอยู่แต่อย่างหนึ่งที่หลวงพ่อศรีอ่อนเนี่ยเน้นแบบเด็ดขาดในใจขาดเลยห้ามฝืน ห้ามลั้นเด็ดขาด คือเมื่อฉันข้าวแล้ว ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมดคือนั่นคือต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียร ตามกรรมตามเวลาที่กำหนดไว้ เขาเรียกตามภาษาวินัยแล้วว่ารับนิสัย ถ้าจะพูดตามระเบียบของหลวงพ่อกบว่าคือรับนิสัย แต่ตามวินัยก็เรียกว่ารับนิสัยด้วยแหละ รับนิสัยจากจากผู้เป็นอาจารย์เขาเรียกว่าไปรับนิสัยจากอาจารย์จากสำนักหนึ่ง เจอนะเขามีเขียนในในวินัยนี่แหละ เมื่อจะไปขออยู่เป็นอันเตวาสิก วัดหนึ่งหนึ่งที่มีอาจารย์อยู่แล้วแล้วเข้าไปรับนิสัยเขาเรียกนิสัยมุตตกะ บุพพิสุที่อยู่ในระดับหนึ่งสองสามสี่ เป็นนิสัยเป็นเป็นภิกษุนิสัยมุตตกะแต่เมื่อไปอยู่กับอาจารย์อีกสำนักหนึ่งแล้วก็ต้องไปรับนิสัยจากอาจารย์วัดนั้นสำนักนั้น แล้วให้อาจารย์สำนักนั้นบอกว่า เธอควร ฝึกและควรรับนิสัยจากสำนักนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทีนี้เมื่อมาพูดถึงวัดเรา วัดเราเนี่ยทุกคนต้องรับนิสัย ที่ควรรับรู้และควรรับนิสัยให้เหมือนกันก็คือวัดทะด้วงควรบิณฑบาตทุกวันห้ามขาด ควรทำวัดสวดมนต์ทุกวันห้ามขาด ยกเว้นแบบวัน ไป ไปเจริญพุทธมนต์เย็นกิจนิมนต์ตอนเย็น บิณฑบาตทุกวันห้ามขาด ยกเว้นวันพระและไปฉันเช้ามีกิจนิมนต์ แค่แค่นี้เองระเบียบวัดทะด้วงเรามีแค่นี้เอง บางทีเนี่ยมันมีทั้งปฏิบัติได้ปฏิบัติไม่ได้ ระเบียบก็ไม่มากนะ แล้วก็ ดูแลทำความสะอาดศาลา ช่วยกันกวาดใบไม้อันนี้ก็คือกิจวัตรก็สอนไว้อยู่แล้วเราไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งขึ้นมาก็ได้เพียงแต่เพียงว่าเราเข้าไปเรียนรู้ว่ากิจวัตรสิบอย่างเขาสอนอะไร ในกิจวัตรสิบอย่างเขาก็บอกไว้แล้วต้องกวาดวิหารลานพระเจดีย์ช่วยเหลือกัน เวลาก็บอกเลยว่าเวลาบ่ายสามเนี่ยออกมาช่วยกันนะ ก็ไม่เห็นมีใครออกมากัน เออเอา ในอันนี้มันมันมันกำลังแสดงถึง จิต จิตลึกเข้าไปอุปนิสัยส่วนบุคคลอะไรทีนี้ เมื่อบุคคลเข้ามาเป็นพระแล้วรู้ว่าในวัดมีกฎระเบียบอย่างไรควรจะฝึกตัวเองตามกฎระเบียบนั้นไม่ควรที่จะฝืน ถ้าฝืนแล้วสิ่งที่ตามมาคือความเสียหาย เสียระบบการปกครองและการบริหารของเจ้าอาวาสนั้นวัดนั้นเสียหายหมด ถ้าเขาตั้งกฎระเบียบไว้แล้วเนี่ยไม่ไม่ยอมทำปฏิบัติตามกฎระเบียบ ต้องบิณฑบาตเงี้ยทุกวันเนี่ยต้องทำวัดสวดมนต์ทุกวันเนี่ย ต้องทำมากวาดวิหารลานพระเจดีย์ช่วยกันทุกวัน ทำความสะอาดไปปูอาสนะไว้ ทุกวัน ถ้าเราไม่ทำ เราอู้เลย บิดเบี่ยงเบียน บิดเบือนกฎระเบียบไม่ทำละไม่ปฏิบัติตามละแสดงว่าเรานั่นคือกิริยาของเรากำลังจะทำลายกฎระเบียบ กฎกติกาของวัด เมื่อวัดนั้นกฎกติกาและกฎระเบียบถูกทำลายปุ๊บความวุ่นวายก็เกิดขึ้นตามมา ถ้าทุกคนให้ความเคารพและให้ความศักดิ์สิทธิ์คือนับถือให้ความเคารพให้ความ เคารพซึ่งกฎระเบียบที่เจ้าอาวาสได้ตั้งบัญญัติขึ้นมานั้นหรือหมู่คณะสงฆ์ได้ประชุมตกลงเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วว่าจะตั้งกฎระเบียบนี้ไว้ ให้ปฏิบัติตามนี้ รู้กันแหละ ถ้าไม่ปฏิบัติตามเมื่อไรวันนั้นแหละแสดงถึงความเสื่อมและความเดือดร้อน ตามมาแน่นอน มันก็เรื่องจริงด้วย เพราะว่า ทุกคนเกิดปฏิฆะต่อกัน ทุกคนเกิดปฏิฆะต่อกันคนนั้นไม่ทำคนนี้ก็ยังไม่ทำคนนี้ไม่ทำคนนี้ก็ยังไม่ทำคนนั้นไม่เห็นทำคนนี้ไม่เห็นทำก็เริ่มนี่ก็เลยเริ่มมีปฏิฆะต่อกัน เพราะอะไรเพราะไม่รักษากฎกติกาไม่รักษากฎระเบียบของวัดที่ตั้งไว้ มันถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบของวัดอย่าง ซื่อตรง ซื่อสัตย์มีสัจจะต่อกฎระเบียบนั้น แล้วมันก็ดีมีแต่ดีดีกับดีหนึ่ง คนจะไม่พระที่อยู่ด้วยกันก็จะไม่จะไม่เกิดปฏิฆะต่อกัน สองสามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้เกิดความ ยำเกรงเกิดความเกรงใจกัน เป็นของมันเองเพราะว่ากฎระเบียบนั้นเราเราพากันรักษาไว้ ถ้ารักษากฎระเบียบนั้นไว้แล้วเนี่ยผู้ที่มาเข้าหลังก็จะเกิดความเกรงใจจะเกิดความยำเกรงแล้วก็จะปฏิบัติตามตามกันเพราะมีตัวอย่างทำอยู่ ทีนี้กฎระเบียบเนี่ยถูกทำลายลง มันก็ไม่มีใครเกรงใครละ มันก็มีแต่ความ อึดอัดใจต่อกันแล้วก็มีแต่ความ ตำหนิติเตียนกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รักษากฎระเบียบนั่นเอง ไม่ปฏิบัติ ไม่รักษากฎระเบียบที่ได้ตั้งขึ้นไว้ นี่ประการหนึ่งเพราะฉะนั้นต่อไปนี้อาจารย์ได้ฝากกฎระเบียบหนึ่งไว้ ยกเว้นเลขาเพราะเลขาเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับเอกสาร ช่วย อาจารย์คิดงาน บริหารกิจการคณะสงฆ์ แล้วก็หลวงตาหลวงตาที่ทำไม่ไหวหลวงตานิมิตเนี่ยยกเว้นก็เลยยกงานดูแลศาลาเนี่ยให้พระหนุ่มสี่รูป ก็มี ท่านบอยกับท่านปาล์ม ท่านอุกับท่านโดม ทำความสะอาดศาลาดูแลความเรียบร้อยในศาลา ปูอาสนะจัดน้ำดื่มน้ำฉันเอาไว้ตามวินัยบัญญัติที่สอนเลยเรื่องอาจาระเรื่องข้อวัดปฏิบัติจัดน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปูอาสนะไว้ หรือก่อนออกบิณฑบาตก็ดีหรือกลับมาจากบิณฑบาตก็ดีแต่ว่าอาจารย์ได้สั่งไว้ว่า ทำไว้ก่อนก่อนออกบิณฑบาตดีกว่า เพราะอะไรเพราะเวลามีโยมมาปุ๊บโยมก็จะได้เห็นว่าเออพระอยู่พระบิณฑบาต ถ้าเราไม่ไม่ปูอาสนะไว้เนี่ย กลับมาก่อนกลับมาจะบิณฑบาตก่อนค่อยปู โยมเข้ามาปุ๊บเขาไม่เห็นเขาจะเข้าใจยังไง เขาก็จะว่าพระไม่อยู่แล้วกลับแล้ว นี่ จำเป็น สมควรอย่างยิ่งเราจะต้องปูอาสนะไว้โยมมา คอยอุปถากพระตอนเช้าอ่ะโยมก็จะได้เห็นอาสนะปูไว้เขาก็รู้ได้เลยว่าพระอยู่ไปบิณฑบาตกันแล้ว เขาเห็นเราอาสนะเราปูไว้น้ำเราตั้งไว้เนี่ยโยมเขาก็รู้ได้เลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพระหนุ่มสี่รูปเนี่ย ให้ตั้งใจรักษาและหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้ดีอย่างต่อเนื่องอย่าละเลยอย่ายัดทิ้ง ถึงเวลาก็คือพากันไปกวาดไปถูไปปูอาสนะ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ เอาไว้แล้วก็ออกบิณฑบาต หรือจะพากันไปถูตอนเย็นไว้ก็ได้ตอนเช้าก็ไปปูอาสนะตั้งน้ำฉันน้ำดื่มอย่างเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่ก็เป็นกฎระเบียบเป็นกฎระเบียบเนี่ยเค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 ยใช้มานานแล้วเคยประกาศใช้มานานแล้ว แต่มันมันล้มหายตายจากไปเพราะอะไร ก็เพราะว่าหนึ่ง พระที่ทำหน้าที่นี้ก็พากันสึกไปหมด สองก็คือพระที่อยู่ก็คือไม่ต้องทำแล้วก็คือปล่อย สบายๆไม่มีกันแล้วเลยอยู่สองสามรูปอย่างเงี้ยเอออยู่สองสามรูปก็ไม่ต้องทำก็ได้ ก็เลยทำกันเอง ทำพระที่อยู่สองสามรูปก็ทำกันเอง ก็ไม่มีใครต้องดูแลใครอุปถากใครก็ดูแลกันเองช่วยเหลือกันเองก็ทำกัน ทีนี้เกิด มีพระมาอยู่ร่วมกันหลายๆรูปขึ้นมาปุ๊บมันก็ต้องเอากฎระเบียบนี้มาใช้อีก แต่เมื่อเมื่อประกาศใช้แล้วก็ต้องทำตามหน้าที่ที่มอบให้ ตีห้า ถ้าถ้าไม่สามารถที่จะลุกมาทำวัดสวดมนต์เช้าได้ตีห้าหรือตีสี่สี่สิบห้าสิบเนี่ย ลุกมาที่ศาลาเข้าใจบ่ท่านอุ ท่านโดมท่านตาม ผมท่านบอยสี่รูปท่านเนี่ยคือผมจัดชุดให้แล้วสองรูปสองรูปช่วยกันดูแลงานในศาลาเนี่ย ถ้าตีตีสามตีสี่ มาทำวัดสวดมนต์บ้างตามด้วยก็ดีมาสวดมนต์ทำวัดเช้าบ้างก็ดีเออ มันมันมันมีอาจารย์แก่กับหลวงตาเกศแค่สองรูป มาสวดมนต์ทำวัดตอนเช้ามั่งก็ดีเหมือนกันมาสวดมนต์ด้วยกัน มันจะได้รู้ว่าตอนเช้าสวดบทไหนบ้าง กฎระเบียบอันเนี้ย ให้รักษาไว้อย่าไปทำลาย แล้วก็การทำวัดสวดมนต์เนี่ยถือเป็นกฎระเบียบของวัดท่าด้วงที่ทำมานานแสนนานแต่กำลังจะ มันกำลังจะหวั่นไหวและสั่นสะเทือนลงเพราะ เพราะเราไม่รักไม่ช่วยกันรักษาไม่ไม่มาทำวัดสวดมนต์กัน มันก็เลยกลายเป็น ไม่มีใครเกรงใจใครละ ต่างคนก็ทำเหมือนกัน ท่านไม่มาผมก็ไม่มาแล้ว ท่านก็ยังไม่มาผมก็ไม่มาที่ อาจารย์ยังไม่ว่าคนนั้นเลยจะว่าผมได้ยังไง มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละมันเลยมันเลยเป็นเลยเลยเป็น เลยเป็น คลื่นเลยเป็น บทบาทเลยเป็นจุดชนวนเลยเป็นอารมณ์ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ย ต้อง ปลดอารมณ์ตรงนี้แล้วก็วาง วางเฉยเลยอุเบกขามันบอกมันบอกใครก็ไม่ได้นะไปบอกคนนี้มันก็เหลือคนเนี้ย มันบอกคนเนี้ยมันก็เหลือคนเนี้ย ถ้าเราไปเราไปบอกอีกคนนึงเราต้องโดนย้อนเนี่ย อาจารย์ทำไมบอกแต่ผมล่ะไอ้คนนั้นไม่เห็นบอกล่ะทำไมว่าแต่ผมล่ะทำไมไม่ว่าคนนั้นมั่งล่ะอาจารย์โดนอันนี้แน่นอน อาจารย์ก็เลยเฉยเลย แต่เวลามีงานน่ะมีงานกิจของสงฆ์ในวัดเนี่ย บางคนก็ออกมาบางคนก็ไม่ออกมา อันนี้ไม่ดีเลยพระเราอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันทำงาน ต้องต้องมาตั้งแต่วินาทีแรก นาทีแรกและเวลาแรก ไม่ใช่ว่ามาตอนงานจบแล้วมาเนี่ยน่าเกลียดมาก ไม่ได้อย่าทำอย่างนั้น ต้องเป็นนิสัยของเทวดา คือเป็นนิสัยที่มีหิริโอตตัปปะ อายชั่วกลัวบาปละอายใจ ต้องมีคุณธรรมของเทวดา คือหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปเนี่ย ต้องต้องมีเออเขาเขาทำกันเนี่ยเราไม่ทำเนี่ยละอายเขานั่นละมันมันมีความละอายใจมั่ง มีความละอายใจมั่ง เวลาเขามีงานอะไรก็ไปช่วยเขาก็ไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยเมื่อถูกเรียกก็รีบไปเลย อย่าประเภทว่าโอ้ รอเงียบรอเงียบไปเห็นมาทันทีเนาะเงียบยี่สิบนาทีผ่านไปก็ยังไม่มีใครมา สามสิบนาทีผ่านไปก็ยังไม่มีใครมาจนงานก็จะเสร็จแล้วโผล่มาเงี้ย บอกด้วยอย่าทำเลยแบบนี้นิสัยนี่อย่าไปอย่าไปทำ ทิ้งเลย ถือว่าเป็นนิสัยดั้งเดิมที่ติดตัวมาถือว่าถ้าพูดตามภาษาธรรมะก็คือ กรรมเก่ามันติดมา ทิ้งไปเลยกรรมตัวนี้อย่าเอามาใช้ เขาเรียกว่านิสัยฆราวาส ถือว่าเป็นนิสัยฆราวาสอย่ามาใช้เอาทิ้งไปเอานิสัยพระ ที่สัพธรรมของสัตบุรุษเจ็ดประการสารานิยธรรมเนี่ยพวกนี้สอนไว้เนี่ย ภิกษุสงฆ์สามเณรที่อยู่ร่วมกันมีกิจอะไรของสงฆ์ของหมู่คณะของเพื่อนสหธรรมิกเกิดขึ้นและให้รู้จักไปช่วยกันด้วยความเมตตา เนี่ยอย่าเข้าไปช่วยกันเพื่ออ้างนั้นอ้างนี้เข้าไปช่วยกันเพราะความรักและความเมตตาพร้อมด้วยความเสียสละช่วยงานกันกิจของสงฆ์เกิดขึ้นก็ไปช่วยกันช่วยเหลือกัน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสารานิยธรรมธรรมของสัตบุรุษอะไรพวกเนี้ยมันเขามีสอนไว้ เพราะฉะนั้นอันที่งานที่ฝากไว้แล้วก็มอบการตีระฆังไว้ท่านโอ ให้ท่านโอตีแล้วก็ตอนเย็นก็ท่าน ท่าน ท่านปาล์มก็ตีฆ้องอย่างเงี้ยคือผมก็ผมก็มอบหน้าที่ให้ละ ให้ช่วยผมดูแลมั่งให้ช่วยกันดูแลมั่งอะไรเงี้ยงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็เราก็จะได้ มีความรู้ความเข้าใจอย่างท่านปาล์มเนี่ยอย่างท่านอุ๊เงี้ยอย่างท่านโดมก็หัดตีฆ้องตี กองมั่งกองพงกองเพลก็หัดกันไว้มั่งบวชมาทั้งทีตีกองมาเป็นตีฆ้องมาเป็นเนี่ย โอ้มันรู้สึกว่ามันมันมันเสียเสียลายอย่าง ผู้ที่เคยบวชมาเนี่ยต้องตีฆ้องเป็นต้องตีกลองเป็นตีระฆังเป็นอย่างเงี้ย มันมันมันน่าจะอยู่มันน่าจะมีมีใน มีในคติของผู้บวชมั่งนะ มันมันน่าจะมีอยู่ในคติข้อคิดของผู้บวชมั่งเออตีเราบวชมานี่เราต้องตีฆ้องเป็นเราต้องตีกลองเป็นเราต้องตีระฆังเป็นเออต้องคิดกันมั่งนะเนี่ย มันน่าจะเป็นคติของของของนักบวชของผู้ที่บวชมามันต้องต้องคิดแบบนี้ไว้บ้าง ถ้าบวชมาเป็นปีสองปีแล้วตีฆ้องตีระฆังไม่เป็นเนี่ยมันเสียลาย เสียลายเข้าใจเสียลายไหมหลวงตา ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเสียศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรีผู้บวชมาตีฆ้องไม่เป็นตีระฆังไม่เป็นตี กองไม่เป็นเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรีผู้บวช นะเอาเป็นนั้นว่าสิ่งที่พูดคุยอันนี้ก็เป็นข้อคิด เล็กน้อย เป็นคติธรรมเตือนสติ แล้วก็ มอบฝากหน้าที่การงาน ที่จะต้องดูแลช่วยกันดูแลในวัดเพียงแค่นี้เอวัง
พระพุทธจอมปราชญ์เป็นศาสดา ต้นศาสนา สอนประชา ทั่วไป มีพระปัญญา มนาบริสุทธิ์อำไพ พระกรุณายิ่งใหญ่ นำให้เราสู่นิพพาน พระธรรมล้ำเลิศ